ผมถึง
มีคนอัดไว้มีคนอัดไว้
ผมจะไม่ ถึงผมจะไม่หล่อแต่ผมก็แซ่บอะครับผมก็
แบบ
ก็ใช่สิก็ฉันรับอย่างเดียวเนี่ยแกต้องเข้าใจคนรับอย่างฉันมั่งอะ
ผมมั่นใจว่าผมหวานพอ
ลองไหมแกกับฉันอะ
ไม่ผมไม่จำเป็นต้องสู้อะไรเพราะทุกวันนี้ผมก็ชนะอยู่แล้วอะครับคือ
เอ้ย
เขาก็
เดี๋ยวนะ ตอนแรก
ยังไงผม
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
คุณไม่เข้าใจคำว่าเมียหลวงอะครับ
ตายแล้ว
แน่สิ
นี่มันแรงเงาชัด
ฉันก็เป็นแค่ของ จำไว้เลยนะนางโสริยา เจอคนอย่างฉันแน่
เออ
นี่มันแรงเงาใช่ไหมคะ
ผม
มาเอา
ผมเล่นบทนางเอกแต่ร้ายลึกอะครับมาอ่อมครับ
แบบ แบบ เอ้ยช่วยด้วยเออเดี๋ยวต้องออยคิวกัน
ทำไมอ่ะแกนี่แกจะเอาให้ผัวฉันเข้ามาคุยเลยไหมว่าเขาจะเลือกใคร
อ่ะลองให้พวกพี่เถียงกันอะ เอาเลย
เฮ้ยเรื่องนี้แกไม่จบฉันขอได้ป่ะถามจากใจอ่ะฉันขอได้ไหม
ผม ไม่ คืองี้ผมไม่จำเป็นต้องมาเถียงกับคุณนะครับคุณตันเพราะยังไงผมเงินก็เป็นตัวจริงอะครับ
คือแบบ คือเขาเป็นตัวจริงไงคือต้องเข้าใจเขาแบบเขารักกันอยู่แล้ว
เจ็บแค้นเครื่องโกรธก้นฉันไหม
สนสนสนใจสนใจทริปฉะเชิงเทราไหมคะ
ฉันทำอะไรเธอเคือง
ไม่จำ คือผมไปเองบ่อยอยู่แล้วครับเขาปกติเขาก็มารับผม
หรือ นั่นนั่น นั่นนั่น
เขาขับรถมารับผมอยู่แล้วไม่เป็นไร
โอ๊ยโอ๊ย
ขับรถมารับ อ๋อใช่สิก็แกก็เก็บมาหาที่ไม่ได้ฉันไปหาถึงที่ตอน4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนจ้ะ
ครับผม
ถ้าเกิดกูไปตามออยมาตอนเนี้ยเข้าห้องเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้น
เอามาเอามา
ให้ไวเลย
โอ้แตก
เอามาเลยเนี่ยแก
มาครับผม
ตั้งสกายแดงเนี่ย
แพรริปเปอร์ว่าไงครับแพรริปเปอร์ว่าไงครับ
พี่คิวคะเมื่อกี้ที่พี่ทะเลาะกันนี่พี่เล่นบทอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ก็ผมไม่ได้เล่นบทครับผมทำหน้าที่
เรื่องจริงเรื่อง
ของ ผมเป็นผมทำหน้าที่ของเมียหลวงครับคือแบบ ผมมีสิทธิ์ออกตัวไงก็เขาเป็นของผมอะ
เอาความจริงนะเขาอัดอยู่
เขาเป็นของผมเลยนะครับ
อะไรหรอ
เอาความจริงนะตอนนี้เขาอัดอยู่
เอาไงอ่ะอัดไปได้อัดไปเลย
ผมมาคบกับพี่ออยอยู่ตอนเนี้ยแล้วอยู่ดีนี่มันมาบอกว่าเป็นเมียหลวงอ่ะก็เขาไม่รู้นี่
ขอ
เขาคุกเข่าขอผมมั่นแล้วอะครับ
อ้าว
อ่ะ
ชิ เอาแหวนมาโชว์ฉันหน่อยสิ ถ้าแกทำได้
เดี๋ยว พี่คิวผมฟังมาตอนแรกอ่ะพี่คิวบอกว่าพี่คิวดีใจที่ได้ปลดพันธะกับพี่ออยทำไมตอนนี้พี่คิวบอกว่าพี่ออยมั่นพี่คิว
ไม่ได้ ครับผม
แกก็ออกไปดิแกเป็นไทยแล้วไม่ใช่เหรอ
กูมันได้เมียน้อย
ของ แกเปิดโอกาสให้คนอย่างฉันมั่งดิแกอย่ามาทำเป็นเคสซึนได้ป่ะ
ไม่ได้ซึนแบบ
พี่ซัน ผมรู้ว่าแฟนพี่ซันไม่ใช่พี่ออย แต่เป็นแมวน้ำ
เว้ย เว้ย ออกไปครับ ผมทะเลาะกับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากคือแบบเรื่องความเป็นใหญ่ในเรื่องเนี้ยมันใครจะเป็นที่หนึ่ง
จบพี่
พี่เอกกับพี่เบสชนะ
อะไรวะ ใครอัดเอาไว้แอดการินาวีมาด้วยนะพี่อยากได้หลังจากนี้มากเลย
ผมอัดไว้เนี่ย ผมอัดอยู่ตอนเนี้ยผมอัดอยู่
คือแบบ ฉันไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ
คือไม่คือแมวน้ำอ่ะแมว
อีคิวคืน
เดี๋ยวนะ
นี้แกต้องคุยกับฉันจริงนะ นี่ฉันไปถามพี่ออยแล้วไม่ไหวว่ะจริง
พวกท่านเล่นอะไรรู้ไหมเลือดผมจะหมดตัวแล้วนะเฮ้ย
สรุปให้เขาเลือก
ซันนี่ศัตรูเธอมาแล้ว
ผม
เอาเก็บไว้ก่อนแกกับฉันไว้ที่หลังฉันจะเคลียร์กับอีคิว ฉันอยากเป็นใหญ่อ่ะแกบอกว่าแกไม่อยากเป็นแล้วนี่
โอเค
แกกับฉันไม่จบอ่ะเนาะจริงๆอ่ะ
มัน คือผมไม่ได้เป็นใหญ่ผมทำหน้าที่ของผมอะครับผมก็ต้องปกป้องสามีอะ
แกก็ออกไปซะถึงคิวฉันแล้วอ่ะแก
คุณอย่าให้สามีผมต้องมาเปิดเปื้อนกับคำว่าเมียน้อยเลยครับ
พี่ออยจามใหญ่แล้วมั้งเนี่ยป่าเนี่ย
ทั้งที่ผมเป็นตัวจริงอ่ะ
คือ ก็ใช่สิก็ทีตอนที่เขามาคุยกับฉันน่ะเขาก็พูดว่าเมียตายแล้วที่เวียดนาม
พี่คิวตอนนั้นเรียกมีอะไรเหรอวะเอ้ยมีอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรจ้ะ
คือแบบแล้วฉันมีใครอะทีเนี้ยแก
นี่
แล้วอยู่นี่
นี่ซันนี่
เมียตาย
กูรู้นะ เว้ยซันนี่
เมียตายที่เวียดนามโดนกับระเบิดอะแกแล้วอยู่ดีฉัน
ซันนี่ แกอย่าแรดนะ
ไว้ ออกไป
แกอย่าแรดได้ป่ะ
ออกไป
กูรู้ว่ามึงจิ้นกับใครนะ
คือแบบ คุณที่คิวคือแบบเอาผัวฉันมาเคลียร์เลยป่ะจริงๆอ่ะมันไม่ไหวว่ะจริง
อย่าให้ผมต้องเล่นบทต่างร้ายเลยนี่ผมอีกมาตั้งนานแล้ว
ที่ฉันเก็บอารมณ์มาถึงที่สุดแล้วจากเคคนหนึ่งที่ถูกกระทำอ่ะแกต้องเข้าใจผู้ถูกกระทำได้ป่ะฉัน
ผมไม่รู้หรอกครับผมไม่รู้หรอกครับว่าคนถูกกระทำเป็นยังไงเพราะส่วนใหญ่ผมกับเขาก็ผัดผัดกันทำ
เดี๋ยวสิคนถูกกระทำก็แสบตูดดิ
แกไม่เข้าใจ
กูว่าฟินกันเหลือเกินแล้วตอนเนี้ย
คือฉัน
นี่
จะ
ซันนี่
แกถูกกระทำอ่ะแกเข้าใจไหมพี่ออย
กูว่าเอวี่ได้ดราม่าใหม่แล้ว
แกก็รู้ใช่ไหมว่าออยแกฝังเขาฝังมุกอ่ะแกรู้ใช่ไหมมันเจ็บอ่ะ
ใครอยาก
ฝังมุก
ได้คลิปแบบตัดต่อแล้วมาขอเขานะ
เขาฝังมุกอะแก แล้วแกคิดดูดิฉันคืออุตส่าห์เก็บใจความซิกของตูดความซิกของตูดไว้อะแล้วแกฉันต้องมาโดนอะไรที่มันแบบฝังมุกอะเข้าใจแล้วอะ 12 นิ้วมุก7 ลูกอ่ะแกแบบตะปุ่มตะป่ำอย่างคนมันเอดอ่ะจะไม่อยากจะพูด คือ
พี่กูพูดไม่ออกเลยนะ
นี่มึงไม่พูดเลยนะซันนะ
ไม่ยังไงผมก็ไม่สนใจหรอกครับยังไงผมก็ต้องปกป้องสามีครับผมไม่อยากให้สามีของผมเขาเสื่อมเสียไปเพราะคำว่าเมียน้อยอ่ะ
มันเป็นไรนี่แกก็ทำพูดว่าไม่ได้มีรายการกับคุณแฟนคลับที่จิ้นกันนะครับแล้วก็ผมนี่คือตัวจริงฉันให้ฉันเป็นตัวจริงได้ไหมแก ฉันขอล่ะจากเคสที่ถูกกระทำคนหนึ่งอ่ะ
ผมตัว
แกอย่ามาทำซึนดิ คือแกเรื่องนี้แกกับฉันไม่จบจริงนะ เข้าใจป่ะ
สวัสดีครับโจโจ้ครับ
พี่
จริงไม่ใส่กูเลย
อะไรนะ อะไรนะโจโจ้
หนูจะนอนแล้วนะพี่ทำให้หนูแบบหนูจะนอนไม่หลับอ่ะพี่ทำให้หนูสูบฉีดได้ไหมอย่าทำให้สูบฉีดได้ไหมคือจะนอนแล้วอ่ะ
อยากจะนอนหลับ
แกฉันเคยไปแย่ง แกฟังฉันแต่ฉันจะไปแย่งพี่เอกก็ไม่ได้เบสก็ของแรงฉันก็ทำไม่ได้เนี่ยเหลือ
พี่เอกเบสห้าม
เดี๋ยวตอนนี้
เบสห้าม
อะไรครับ
เริ่มสงสัยว่าเธอกำลังหาผัวอยู่ใช่ไหม
ใช่ฉันแรดไงเข้าใจป่ะก็
ตันมึงหาผัว
คือช่วงนี้ฉันผู้ชายไม่ตกถึงท้องฉันเข้าใจป่ะฉันไม่จีบพี่เจมส์เนี่ยเหมือนพี่เอกก็ไม่ได้อีกแรงวายแม่งก็เยอะพี่จีบ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อะแก
พี่ วี บอกฝันดีหน่อยหนูสนใจพี่มากเลย
โอ้ฝันดีค่ะฝันไว
และไอ้คอร์สอ่ะฉันก็จีบไม่ได้อ่ะแม่งเป็นศัตรูกับฉันเรื่องความรักอ่ะแกต้องเข้าใจ
คือแบบคือแกก็ไม่จีบเจมส์สิเจมส์สกิดนะ
ก็รู้คือฉันจีบแล้วอ่ะไม่
แต่เมื่อไหร่อ่ะ
ถามเจมส์ดิต้องถามเจมส์ดิว่าซันนี่เคยจีบป่ะทุกครั้งอ่ะแก แต่ฉันจีบไอ้คอร์สไม่ได้คอร์สเป็นศัตรูทางด้านความรักอ่ะ
ชงปะแกเดี๋ยวเราต้องชงแกไง
ตายแล้ว เลือดไหล
โอเค เรื่องนี้แกกับฉันไม่จบแน่คอร์สเดี๋ยวงานนี้แกจะต้องถามจริงๆว่าเขาจะเลือกใครแกต้องฟังจากปากเขาแกเข้าใจป่ะ
เฮ้ยซันเอาจริงนะมึงอย่าหาเรื่องตายเลยว่ะ
เป็นพยานได้พี่ออยเป็นของพี่คิวคนเดียว
กูว่าเราสองคนที่หัวขาดแน่นอนว่ะ เดินอยู่แบบ เคยว่าซันแบบเดินอยู่วูบอะ
วูบอะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องนี้คุยได้เรื่องนี้คุยได้เดี๋ยวผมคุย
ถ้าใครมาเปิดอินโทรกูเนี่ย
โอ้ KFC TV จะเข้า EMP ผมรับมาแล้วด้วย
เอาจริงเด็ก
ใช่
โย่พี่คิวสวัสดีครับรู้ว่าใครเอ่ย
เหี้ยเขากำลังวาดรูปไฟเขากำลังวาดรูปเลดอยู่
เฮ้ยผมอีโนเลยเองพี่คิวมาเดซียังอ่ะ รอนานมากเลยเนี่ย